เอาละจากเรื่องของกระทรวงวัฒนธรรมเดี๋ยวเราข้ามกันมาที่สำนักงานประกันสังคมกันบ้างนะครับก่อนหน้านี้ถ้าคุณผู้ฟังคุณผู้ชมยังจำได้เราจะเคยได้ยินประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการทำปฏิทินของสำนักงานประกันสังคมซึ่งหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่ามีการใช้งบประมาณที่ไม่สมเหตุสมผลนะครับซึ่งล่าสุดเรื่องนี้ ก็น่าจะได้ข้อยุติแล้วนะครับหลังจากที่สำนักงานประกันสังคมได้ยกเลิกการจัดทำปฏิทินประกันสังคมประจำปีพ.ศ. 2569 นะครับเรื่องนี้นางสาวกาญจนาภูลแก้วเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมชี้แจงนะครับกรณีการยกเลิกการจัดทำปฏิทินของสำนักงานประกันสังคมประจำปี 2569 ว่า เกิดจาก การที่มีกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างล่าช้า จากการอุทธรณ์ผลการประกวดราคาส่งผลให้ไม่สามารถผลิตและส่งมอบปฏิทินได้ทันกำหนดในเดือนธันวาคมและถ้าหากดำเนินการต่อไปอาจจะทำให้เกิดความเสียหายและไม่คุ้มค่าต่อการใช้งบประมาณจึงจำเป็นต้องยุติการจัดจ้างนะครับทั้งนี้เลขาธิการสำนักงานประกันสังคมเปิดเผยว่าโครงการนี้มีการประกวดราคานะครับด้วยวิธีผ่านอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า e-bidding ตามกฎหมายอย่างครบถ้วนโปร่งใสและตรวจสอบได้แต่ต่อมามีผู้ยื่นอุทธรณ์ผลการประกวด และมีการประกาศผู้ชนะการประกวดราคาไปแล้วทำให้สำนักงานประกันสังคมเนี่ยต้องส่งเรื่องให้คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ของกรมบัญชีกลางพิจารณาตามขั้นตอนของกฎหมายซึ่งต้องใช้เวลานะครับทำให้มีข้อสะดุดเกี่ยวกับเรื่องของการส่งมอบงานนะครับทำให้ต้องยกเลิก การจัดทำปฏิทินประจำปี 2569 ในที่สุดนะครับซึ่งสำนักงานประกันสังคมย้ำว่าแม้จะไม่มีการจัดทำปฏิทินในปีนี้แต่สำนักงานประกันสังคมจะยังคงเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆให้กับนายจ้างลูกจ้างผู้ประกันตนและประชาชนผ่านทุกช่องทางอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อที่จะให้ได้รับข้อมูลที่ครบถ้วนถูกต้องและมีความทันสมัยต่อไปด้วยนะครับ เอาละครับก็จบเรื่องของปฏิทินของสำนักงานประกันสังคมแล้วแม้ว่าจะไม่มีปฏิทินออกมาแต่ก็สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆจากสื่ออื่นๆของสำนักงานประกันสังคมได้ในทุกช่องทางเหมือนเดิมนะครับ